إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وأهل بيته وصحابته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد فيا أيها الناس اتقوا ربكم حق التقوى พี่น้องผู้มีตักวาผู้มีอีมานศรัทธาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทุกท่านครับ ในการบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม รายงานโดยท่านอบูฮุเรเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ซะบอะตุนยุซิลลุฮุมุลลอฮุฟีซิลลิฮิยะมะลาซิลละอิลลาซิลลุ เจ็ดประเภท เจ็ดคน อัลลอฮ์จะให้อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระองค์ในวันกิยามะฮ์ ซึ่งไม่มีร่มเงาใดๆที่มีความร่มเย็นนอกจากร่มเงาของพระองค์ท่านเท่านั้น อัลอิมามุลอาดิลุ คนแรกที่จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์นั้นคือ ผู้นำที่มีความยุติธรรม ทุกคนที่จะต้องดูแลผู้อยู่ภายใต้การดูแลของเขาด้วยความชอบธรรม ด้วยยุติธรรม เป็นผู้นำที่สังคมพึงพอใจ ยินดีที่จะให้เป็นผู้นำ เป็นผู้นำที่เกิดจากความชอบธรรม เกิดมาด้วยเหตุผล ทางกระบวนการของสังคมที่คัดเลือก สรรหาหรือเลือกตั้ง ผู้นำนั้น เมื่อถูกเลือกแล้ว เมื่อถูกสรรหาแล้วถูกคัดเลือกแล้วดำรงซึ่งความยุติธรรม ให้มีความเสมอภาคระหว่างประชาชน คนเหล่านี้ ที่หายากมากในโลกดุนยานี้ จะปรากฏภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนแรก คนถัดมาชาบุนนะชะอะบิอิบาดะติร็อบบิฮิ หรือฟีอิบาดะติร็อบบิฮิ เยาวชน หนุ่มสาว เติบโต ด้วยการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เติบโต ในหนทางของการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เยาวชนหนุ่มสาว ที่มีไฟแรง ที่มีพลัง ที่มีความใคร่ ที่มีความสามารถ ซึ่งโอกาสและปัจจัยที่จะทำให้เยาวชนนั้นหลงผิดมีสูง แต่เยาวชนเหล่านี้เลือกที่จะอยู่ในหนทางที่ยากลำบาก ไม่มีความสุขมีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ความอดทน ซึ่งหายากในโลกดุนยานี้ คนเหล่านี้คนที่สองจะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเภทที่สาม รจุลุนกัลบุฮูมุอัลลักุนฟิลมัสาญิด หรือฟิลมัสยิด ชายคนหนึ่ง หัวใจเขาแขวนอยู่ในบรรดามัสยิดต่างๆนั่นหมายรวมว่าชีวิตของเขาจะมีความสุขเฉพาะในมัสยิด เมื่อออกจากมัสยิด ชีวิตจะมีความหงุดหงิดไม่สบายใจจนกว่าจะกลับมาสู่มัสยิดอีกครั้งหนึ่ง คนเหล่านี้ที่หายากในสังคมหายากในโลกดุนยานี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งพี่น้องจะพบจะเห็นในวันกิยามะฮ์อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมนุษยชาติทั้งหลาย ก็จะอยู่ในความเดือดร้อน ดวงอาทิตย์ใกล้ศีรษะ อยู่ในความอึดอัด ยากลำบากเป็นหมื่นหมื่นปี บุคคลประเภทที่สี่ รจุลานิตะฮาบะฟิลลาห์ อิจตะมะอะลัยฮิวัฟตะรกาเอาตะฟัรกาอะลัยฮิคนสองคนจะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม คนสองคน ได้รู้จักกัน สนิทสนมกันในหนทางของอัลลอฮ์ รู้จักกันสนิทสนมกันรักใคร่กันในหนทางของอัลลอฮ์ไม่มีปัจจัยอื่นใด ที่จะให้เขาเป็นพี่น้องรักใคร่กันนอกจาก ว่าคนเหล่านั้นอยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ไม่ได้รักเพราะหล่อไม่ได้รักเพราะสวยไม่ได้รักเพราะรวย ไม่ได้รักเพราะมีบารมีมีตำแหน่ง ไม่ได้รักเพราะมีปัจจัยแห่งโลกดุนยานี้แต่อย่างใด แต่รักเพราะอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เมื่อเขารักใคร่กันในหนทางอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى แล้ว หากสองคนนี้คิดจะแยกทางกัน คิดจะโกรธกันคิดจะทะเลาะกัน ก็จะไม่มีเหตุใด ที่ให้เขาทะเลาะกันที่ให้เขาขัดแย้งกันนอกจากหนทางของอัลลอฮ์เหมือนกัน จะไม่ทะเลาะกันเพราะเก้าอี้จะไม่ทะเลาะกันเพราะตำแหน่งจะไม่ทะเลาะกันเพราะสตังค์จะไม่ทะเลาะกันเพราะที่ดินจะไม่ทะเลาะกันเพราะมรดกจะไม่ทะเลาะกันเพราะค่าเช่าจะไม่ทะเลาะกันเพราะอะไรเลยเกี่ยวกับโลกดุนยานี้ จะขัดแย้งกันจะโกรธกันก็เพราะ เรื่องราวที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุคคลประเภทอีกประเภทหนึ่ง รจุลุนดะอัตฮุมรอะตุน ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ชายคนหนึ่ง ซึ่งมีสาวคนหนึ่งมีความสวยงามและตำแหน่ง สลับความหมายหะดีษได้ หญิงคนหนึ่งแต่มีชายที่มีความหล่อและตำแหน่งเชิญชวนเพศตรงข้าม ให้ทำซินา ดะอัตฮุมรอะตุนซาตุมันซิบินวะญะมาล ที่มีตำแหน่งที่รวย ที่มีความสวยงามเพราะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนส่วนมาก หลงไปทำซินา ذات منصب وجمال แม้กระทั่งท่านนบียูซุฟ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى กล่าวว่า لقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه ความอยาก ของเพศชายและเพศหญิง ทำให้โอกาสที่จะเกิดขึ้นซึ่งความผิดในสังคมนั้น เป็นไปได้สูง หากไม่มีความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชายคนนี้ หญิงคนนี้ปฏิเสธเพราะมีปัจจัยที่มันสำคัญกว่าความสวยงามมีปัจจัยที่มันสำคัญกว่าตำแหน่งอินนีอะคาฟุลลอฮ์ ข้าพเจ้า กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรียกร้องให้กระทำความชั่ว ทั้งที่ คนที่มีตำแหน่งคนที่มีความสวยงามนั้นจะพยายาม ให้ความชั่วนั้นไม่เกิดความเสียหาย ซึ่งทำความชั่ว ในเชิงลับ แอบทำความชั่วไม่ให้ใครเห็นทั้งนี้ คนเหล่านี้ ก็ยังมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้ประกาศ อินนีอะคาฟุลลอฮ์ร็อบบัลอาลามีน คนเหล่านี้ทั้งหมด ที่ผ่านไปแล้ว ถ้าพี่น้องสังเกตเป็นบุคคลที่หายากในสังคม เป็นบุคคลที่หายากในสังคม เป็นผู้นำและมีความยุติธรรม เป็นเยาวชนที่เติบโตตั้งแต่บรรลุศาสนภาวะอยู่ในบรรยากาศของอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ หรือสองคนที่รักใคร่กันเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้น หรือ เป็นบุคคลที่กลัวอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และไม่กระทำความชั่วแม้กระทั่งอยู่คนเดียวโดยลำพังก็ตาม อีกสองคน رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله คนหนึ่งได้บริจาคซะดะกะห์ แต่ขณะที่บริจาคซะดะกะห์พยายาม ที่จะให้ซะดะกะห์นี้ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครทราบ มือขวาหยิบสตังค์ซะดะกะห์โดยที่มือซ้ายไม่รู้ เป็นสำนวน ของมือซ้ายนี่จะรู้หรือไม่รู้นี่ไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นที่ว่า มือซ้ายซึ่งเป็นมือของตัวเองไม่รู้ และภาษาอะไรกับมือของชาวบ้านจะรู้ยังไง จะรู้ยังไงว่าคนนี้ได้บริจาค1 บาท10 บาท100 บาท 1,000 บาทล้านบาท ชาวบ้านไม่รู้ เพราะตัวเองส่วนสำคัญของตัวเองก็ยังไม่รู้ อย่าว่ามือของตัวเอง เราสามารถบริจาคโดยที่ตัวเราเองไม่รู้บริจาคไปเท่าไหร่ หยิบสตังค์ไม่รู้แบงค์เท่าไหร่และบริจาคโดยไม่รู้ว่าเราบริจาคไปเท่าไหร่ ก็สามารถกระทำได้ แต่ส่วนมากที่มนุษย์เขาทำกันเมื่อบริจาคแล้วก็เอาสตังค์หยิบตังค์ทั้งหมดและนับดูแบงค์20แบงค์100แบงค์พันแบงค์500และเลือกเอาจะหยิบอันไหนไปบริจาค ถึงรู้ว่าบริจาคเท่าไหร่แต่สามารถไม่รู้ ถ้าไม่เคยทำสักครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้อง ทำไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตเถอะ ทำไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต ให้เราได้มีสิทธิ์สักครั้งหนึ่งด้วยการกระทำสักครั้งหนึ่ง เพื่ออยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุคคลสุดท้าย รจุลุน ذكر الله خاليا ففاضت عيناه คนหนึ่งรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยลำพัง อยู่ในมัสยิดคนเดียว อยู่ในบ้านคนเดียว อยู่ในป่าคนเดียวอยู่ในสวนยางคนเดียว เดินทางคนเดียว อยู่คนเดียวโดยลำพังรำลึกถึงอัลลอฮ์ รำลึกถึงสวรรค์ของอัลลอฮ์นรกของอัลลอฮ์รำลึกถึงวันกิยามะฮ์รำลึกถึงกุบูร รำลึกถึงอาซาบในกุบูร รำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ฟะฟาดัตอัยนา น้ำตาอันเนื่องจากความยำเกรงต่ออัลลอฮ์จึงหลั่งไหลออกจากดวงตา สืบเนื่องจากคำสั่งของดวงใจ ดวงใจที่เต็มไปด้วยความรักต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะไม่ร้องไห้เฉพาะอยู่ต่อหน้าคน แต่อยู่โดยลำพังก็ร้องไห้ เพราะเขายำเกรงอัลลอฮ์อย่างแท้จริง เป็นของจริง กลัวอัลลอฮ์จริงยำเกรงอัลลอฮ์จริง เหล่านี้คือผู้ศรัทธาที่หายากในสังคมยากที่สุดในเจ็ดจำพวกนี้คือชาบุนนะชะฟีอิบาดะติร็อบบิ เยาวชนที่เติบโตในหนทางของการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ยากมาก เพราะตั้งแต่บรรลุศาสนาภาวะ และเติบโตในสังคม ที่มีปัจจัย แห่งการหลงผิด ปัจจัยแห่งความชั่ว ปัจจัยแห่งการกระทำทุกประเภทที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ และหลักการของศาสนามีหมด รวมถึงศัตรูที่ตั้งเป้าหมายไว้เยาวชนมุสลิม เยาวชนมุสลิม ต้องเป็นประเภทในสังคมที่เสียหาย ชนิดในสังคมที่ต้องเสียหายและก็ก่อความเสียหาย รวมถึงศัตรูที่อยู่ข้างในชัยฏอน นัฟซู รวมถึงสื่อ รวมถึงเพื่อน ที่ไม่ดีทั้งหมดเลยเนี่ย เป็นปัจจัยที่มีเยอะในสังคม จะแปลกไหม ถ้ามีใครมากระซิบหูผมบอกว่าเยาวชนทางภาคใต้ 90% ติดยาผมยังไม่เชื่อ ผมยังไม่เชื่อ แต่ผมจะมอบให้เยาวชน มุสลิมในแผ่นดินนี้ ให้คำตอบแก่สังคมในเร็วๆนี้ว่าเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่า จริงหรือ ว่าเยาวชนมุสลิมไม่อยากจะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ จริงหรือ ว่าเยาวชนมุสลิมมิประสงค์ที่จะเป็นคนดีของอัลลอฮ์ จริงหรือ ว่าเยาวชนยินดีที่จะเป็นเครื่องมือของชัยฏอนเครื่องมือของอิบลิสเครื่องมือของศัตรูทำลายอิสลามทำลายสังคมมุสลิมจริงหรือ แต่ก่อนที่จะให้เยาวชนของเราตอบคำถามนี้ ท่านนบีบอกว่า เยาวชน ที่เติบโตในอิบาดะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเภทอื่นๆท่านนบีไม่ได้เอ่ยถึงเยาวชนคนที่จะร้องไห้เพราะกลัวอัลลอฮ์นี่อาจจะเป็นเยาวชนหรืออาจจะเป็นคนผู้สูงอายุก็ได้คนที่รักใคร่กันในหนทางอัลลอฮ์อาจจะเป็นเยาวชนหรือไม่ใช่ แต่ท่านนบีเจาะจงคนที่สอง ประเภทที่สองเยาวชนเฉพาะเยาวชน ก็เพราะกลุ่มนี้ คือฐานของสังคม ทรัพยากรสำคัญที่สุดของสังคม เพราะกลุ่มนี้แหละครับ เยาวชนที่เติบโตในหนทางอัลลอฮ์ที่จะผลิตผู้นำที่มีความยุติธรรมที่จะผลิตคนที่รักใคร่กันในหนทางอัลลอฮ์ ที่จะผลิตคนที่หัวใจแขวนอยู่ในมัสยิดที่จะผลิตคนที่กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทำความชั่วโดยลำพังที่จะผลิตคนที่ซอดากะห์โดยมือขวา บริจาคมือซ้ายไม่รับรู้ เยาวชนเหล่านี้ที่เติบโตในหนทางอัลลอฮ์นี่แหละที่จะผลิต บุคลากรคุณภาพให้แก่สังคมในทุกวาระ ใครล่ะ ที่จะต้องรับผิดชอบ พอจะบอกกับเยาวชนเห็นไหมนบีสั่งตัวเองก็เติบโตสิ ตัวเองก็อยู่ในกรอบสิ สั่งเยาวชนนี่ง่ายเหลือเกิน แต่เคยมาเป็นเยาวชนมารู้สึกไหม อุปสรรคของเยาวชนในการที่จะเอาตัวมาอยู่ในหนทางอัลลอฮ์ ต่อต้านกระแสของสังคมที่กำลังยุยวนและสั่งสอนให้ทำความชั่วเสมอ เคยรู้สึกไหมความอ่อนแอของเยาวชนที่มีชัยฏอนและนัฟซูกำลังอัดอยู่ตลอด สั่งอย่างเดียวไม่พอ ท่านนบีให้นัยยะสำคัญในหะดีษ เพื่อให้สังคมทั้งหมดรับผิดชอบให้คนเหล่านี้ประเภทนี้ได้เกิดขึ้นในสังคมมากๆนะชะอะ ชาบุนนะชะอะ เยาวชนได้เติบโต เติบโตยังไงอะ ถ้ามีคนยับยั้งไม่ให้เติบโต ในบรรยากาศแห่งการทำอิบาดะห์ หากเยาวชนเกิดขึ้นในบ้าน ที่ไม่ละหมาด จะเติบโตยังไง ด้วยอิบาดะห์ หากเยาวชนอยู่ในโรงเรียนที่ไม่มีครูส่งเสริมให้ละหมาดให้เคร่งครัดในหลักการศาสนา เฝ้าดูแลพฤติกรรมของเยาวชนให้อยู่ในกรอบของจริยธรรมอิสลามถ้าไม่มีบรรยากาศนี้ เยาวชนจะเติบโตยังไงครับ แสดงว่าหะดีษนี้ท่านนบีไม่ได้พูดกับเยาวชน อันดับแรกท่านนบีพูดกับผู้ใหญ่ สังคมไม่มีเยาวชนเติบโตในหนทางอิบาดะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความรับผิดชอบของผู้ใหญ่ ความรับผิดชอบขององค์กร ความรับผิดชอบของรัฐ หน่วยราชการทุกคน ที่มีอามานะห์ปกครองแผ่นดิน ทุกคนที่มีความรับผิดชอบดูแลเยาวชน บกพร่องแม้แต่น้อย จะต้องรับผิดชอบ แม้กระทั่งระบอบ กฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ เหล่านี้ ที่มีองค์กรผลิต ที่มีองค์กรร่างขึ้นมาหากไม่เอื้อให้เยาวชนเติบโตในบรรยากาศของอิบาดะห์ เหล่านี้ทั้งหมดก็ต้องรับผิดชอบ ระบบที่ขัดขวางไม่ให้มุสลิมะคุมฮิญาบอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยมีตักวาต่ออัลลอฮ์แต่เอื้อเฟื้อ ให้ผู้หญิง ขายตัวได้ ระบบ ที่ขัดขวางไม่ให้เยาวชน จัดกิจกรรมที่อยู่ในกรอบของจริยธรรมอิสลาม พอเยาวชนจัดค่าย ขอจัดค่ายอยู่ในกรอบของอิสลาม หน่วยที่ให้งบ ไม่ให้เพราะอะไรเพราะค่ายนี้ไม่มีกิจกรรมร่วมระหว่างเพศชายกับเพศหญิง ระเบียบขององค์กรที่ขัดขวางไม่ให้บรรดาเยาวชนได้จัดกิจกรรมตามหลักการศาสนาแต่เอื้อ อุดหนุน ให้เกิดกิจกรรมที่ยุยวน และส่งเสริมให้เยาวชนเกิดข้อผิดพลาด ระบบนี้ต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าเรากลับมาถามว่า จะตำหนิใคร ถ้าเราได้เห็นเยาวชนติดยา ถ้าเราเห็นเยาวชนมีแต่แฟนมีแต่ความชั่วมีแต่สิ่งร้ายแรงในสังคม อย่าโทษเยาวชน เราต้องหันมาดูผู้ใหญ่คนไหนที่รับผิดชอบคุณพ่อคุณแม่คุณครู แต่เมื่อเห็น เยาวชนคนไหน เมื่อเห็นเยาวชนคนไหนเติบโตในหนทางอัลลอฮ์ ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ รู้สึกยังไง เมื่อเห็นเยาวชนที่ละหมาด ถือศีลอดละหมาดกิยามุลเลลอ่านกุรอานละหมาดมัสยิด เยาวชนนี้เติบโตในครอบครัวที่อำนวยความสะดวกให้เติบโตในหนทางอัลลอฮ์ เยาวชนนี้เติบโตในองค์กรในสถาบันการศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาลัยที่อำนวยความสะดวกให้เติบโตในหนทางอัลลอฮ์ องค์กรเหล่านี้สถาบันเหล่านี้ตั้งแต่สถาบันครอบครัวโรงเรียนมหาวิทยาลัย หรือหน่วยต่างๆที่อำนวยความสะดวก ให้เยาวชนเติบโตในหนทางอัลลอฮ์ องค์กรเหล่านี้เราต้องกล่าว ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความตรงไปตรงมาต้องกล่าวด้วยความจริงใจว่าขอบคุณ ขอบคุณที่ท่านรักษาทรัพยากรของเรา ขอบคุณที่ท่านดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรของเราทรัพยากรมนุษย์สำคัญกว่ายางสำคัญกว่าปาล์มสำคัญกว่าน้ำมันสำคัญกว่าแก๊ส อยู่ไม่มีแก๊สอยู่ได้ แต่อยู่ไม่มีศาสนาหายนะ จึงขอดุอาต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้พวกเราทั้งหลายได้มีส่วนรับผิดชอบ ในการที่จะให้เยาว ชนของเรา นำร่อง ให้สังคมนี้มีตัวอย่างจากบรรดาวัยรุ่นหนุ่มสาว ที่ให้ปรากฏตัวในโลกดุนยานี้เป็นบุคคลที่อยู่ภายใต้ร่มเงาอิสลามเพราะวันกิยามะฮ์จะได้มีโอกาสอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ألا أيها الناس إني داع فأمنوا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل راية الحق يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما، ولا تجعل منا ولا بيننا ولا حولنا ولا فينا من المسلمين شقيا ولا محروما. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سوريا وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أغث إخواننا المستضعفين في بورما. اللهم أغث إخواننا المستضعفين في روهينيا يا رب العالمين. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم اجعل الدائرة على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وإخواننا وذوينا ولمن له حق علينا ولمن سألنا الدعاء وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. إلهنا ما عصيناك إذ عصيناك.